เช้าวันแรกของชีวิตในเรือนจำคือเราจะไม่ได้ลงจากห้องแรกรับ เพราะช่วงแรก ๆ ที่เราเข้าไป เขาจะยังไม่ให้เราลงข้างล่าง ด้วยความที่แดนหนึ่งมันมีหลายห้อง และทุกห้องเมื่อถึงเวลาลงแม่งต้องเดินผ่านห้องแรกรับ คุณลองคิดดูสิว่าคนกี่ร้อยคนที่แม่งต้องเดินผ่านห้องแรกรับ มันจะแซวหรืออะไรเราบ้าง บางคนเดินมาก็เอามือลูบลูกกรง บางคนเดินผ่านก็ตะโกนโหวกเหวกโวยวาย บางคนก็มายืนตึงมองหน้าเรา ขึ้นชื่อว่าสิงสาราสัตว์ ก็ต้องมีคำพูดที่แซวเป็นธรรมดา แต่การแซวของพวกมันกวนส้นตีนทุกคน มึงลงไปมึงโดนกูแน่ เฮ้ยไอ้นี่มันหน้าอ่อน เฮ้ยไอ้นี่มันโจทย์กูนี่หว่า มึงลงไปมึงทำแท้งรอกูเลยนะ แต่ละคำพูดที่มันกระตุกมา มีแต่คำแย่ๆทั้งนั้น เราก็ได้แต่เก็บไว้ในใจ โมโหก็โมโห กลัวก็กลัว บางคนก็มาชวนเราไปอยู่ด้วย ทั้งๆที่เรากับมันก็ไม่รู้จักกัน คือแค่ติดคุกก็แย่พออยู่แล้ว และเสือกไม่เจอคนรู้จักอีก คุณลองคิดดูว่าแม่งจะเคว้งขนาดไหน แต่โชคยังดีของผม ผมเจอรุ่นพี่คนหนึ่งที่อยู่แถวบ้านเหมือนกัน มันเดินมาแล้วก็ตกใจถามว่าผมโดนคดีอะไรมา และมันก็บอกกับผมว่า มึงจะอยู่กับใคร มึงจะอยู่กับกูหรือเปล่า เอาความเป็นจริง มึงไม่น่าถาม เพราะกูไม่รู้จักใครเลย และมันก็ยังบอกกับผมอีกว่า มึงไม่ต้องไปอยู่กับใครนะ ใครเอาอะไรมาให้มึงก็ไม่ต้องรับ เพราะกูไม่อยากให้เด็กแถวบ้านกูไปเป็นน้องคนอื่น ขึ้นชื่อว่าน้อง มันมีหลายอย่างนะครับ บางคนก็มีน้อง เลี้ยงน้องให้ดื้อ บางคนก็เลี้ยงเอาไว้ดูแลเรา บางคนก็เลี้ยงเป็นหน้าอ่อน หวังสูดดมและสูบวิญญาณ กอดบ้างหอมบ้าง ก็ไม่ต้องคิดว่าไอ้ขมับหมานั่นมันหวังอะไร ช่วงแรกๆ เราจะไม่ได้ลงจากห้องเลย นอกจากเวลาไปเยี่ยมญาติ หรือไปตรวจสุขภาพที่แดนผบ.เท่านั้น ก็ดีที่ได้รุ่นพี่แถวบ้าน คอยซื้อนู่นซื้อนี่มาให้กิน แต่เอาความเป็นจริงนะ ช่วงนั้นแดกไม่ลงเลย พอย้อนกลับไปมองตัวเองตอนที่เราอยู่ข้างนอก ปากดีและปากเก่ง พูดกับเพื่อนๆ อวดเก่งว่ากูเข้าไปยังไงกูก็อยู่ได้ แต่พอถึงเวลาจริงๆ วันแรกก็จะหอนกลับบ้านอยู่แล้ว อยู่กับความคิดตัวเองและหวังแบบเล็กๆ น้อยๆ ว่าฟลุกทีว่าให้มีคนมาประกันตัวกูที เพราะกูไม่ไหวแล้ว แต่ขึ้นชื่อว่ากรมราชทัณฑ์ไม่ใช่โรงเรียนประถมหรือมัธยมนะครับ ที่ถึงเวลาและเขาจะปล่อยเรากลับบ้าน นี่คือการเริ่มต้นของการล่องเรือกลางทะเลที่มองไม่เห็นแม้แต่ฝั่ง แค่คดีเราและโทษที่ต้องได้รับก็บั่นทอนหัวใจมากพออยู่แล้ว ไหนจะมาเจอสิ่งแวดล้อมแบบนี้อีก เรียกง่ายๆว่าจิตตกเลยดีกว่า เมื่อถึงเวลาที่เราได้ลงมาอยู่ข้างล่าง ก็รู้สึกได้เลย ว่าการเป็นคนใหม่ แม่งเป็นเป้าสายตาจริงๆ ก็ได้แต่คิดในใจกับความรู้สึกแย่ๆที่เจออยู่ และตั้งคำถามขึ้นว่า กูจะเอาชีวิตรอดจากที่นี่ได้ยังไง มาต่อตอน 4 ครับ เมื่อผมลงมาอยู่ข้างล่าง พี่ผมคนที่รับผมไว้ ก็บอกผมว่า ถ้าใครเข้ามาคุยอะไรกับมึง มึงก็แยกแยะเอาละกัน เรียนรู้เอาเอง ว่าคนไหนเขาคิดกับเรายังไง เข้าหาเราเพราะเหตุผลอะไร กิจกรรมที่เราต้องทำของผู้ต้องขังใหม่ วันแรก ๆ ที่เราลงมา เขาก็จะให้เราไปตรวจสุขภาพที่แดนพบว่าเรามีโรคอะไรหรือเปล่า ส่วนวันต่อๆมา ก็เริ่มมีกิจกรรมการฝึกให้เราฝึก ก็ได้แต่นึกในใจ กูโดนยาขนาดนี้ และโทษที่กูจะต้องได้รับ มีแน่ๆอย่างน้อย 25 ปี มึงยังจะฝึกกูอีกเหรอเนี่ย แต่จะทำยังไงได้ และเมื่อถึงเวลาฝึก เราก็ต้องมาเจอกับอะไรที่ต้องบั่นทอนใจเข้าไปอีก คือเราต้องเจอผู้ช่วยเหลือ ที่มันเป็นจ่าฝึก พวกนี้มันจะบ้าอำนาจมาก แม่งเป็นแค่จ่าฝึก แต่แม่งทำตัวเหมือนแม่งเป็นนายทหารใหญ่ยังไงอย่างนั้นเลย โหวกเวกโวยวาย สั่งเราซ่อมบ้าง แกล้งเราลดฟอร์มเรา ให้เราอายผู้ต้องขังอื่นบ้าง มันคงคิดว่าทำอย่างนั้น แล้วตัวมันก็จะยิ่งใหญ่ขึ้น คนอย่างพวกจ่าฝึก มันก็ทำได้แค่นี้แหละ เก่งกับคนใหม่ คนที่เขายังเรียนรู้อะไรได้ไม่มาก ขึ้นชื่อว่าคุก ร้อยพ่อพันแม่ รวมสิงสาราสัตว์ อยู่ในคุก ต้องตื่นตัวและเรียนรู้ให้เร็ว เหลี่ยมทุกเหลี่ยมในสังคมข้างนอก และมิจฉาชีพอะไรก็แล้วแต่ที่ข้างนอกเคยมี เทียบเท่าอะไรไม่ได้กับคนข้างในเลย เริ่มจากไอ้จ่าฝึกก่อนเลย เมื่อมันฝึกเราเสร็จแล้ว มันก็จะชวนเราคุย ถามทุกอย่าง แม้กระทั่งเงินในบุ๊ก คุกสมัยก่อนยังมีบุหรี่ และบุหรี่ก็เปรียบเสมือนตังค์ และจ่าฝึกมันก็จะตะล่อมคุยกับเรา เฮ้ยพวกมึงอะถ้าใครไม่อยากฝึก กดบุหรี่ให้กูอาทิตย์ละแถว แล้วกูจะให้มึงเดินเป็นยอดเซิงไป นี่ก็คือเหลี่ยมหาแดกง่ายๆของจ่าฝึก และด้วยความที่ผมเป็นคนใหม่ และยังเรียนรู้อะไรได้ไม่มาก ในที่สุดผมก็โดนจ่าฝึกหลอก มันบอกผมว่า เฮ้ยมึงเอาบุ๊กตัดบุหรี่ให้กูก่อน5 ซองได้เปล่า เดี๋ยวกูเบิกคืนให้ เพราะคนเก่าเอาบุ๊กตัดไม่ได้ เฉพาะคนใหม่เท่านั้นที่เอาบุ๊กตัดบุหรี่ออกมาได้เลย แล้วแม่งก็บิดผมไป เนี่ยแหละที่มาของคำว่าคนเก่าหลอกคนใหม่ และมันก็คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้มีเรื่องถึงกับต่อยตีกันได้เลยด้วยความที่ผมรู้สึกว่าผมเสียเปรียบ ผมจึงไปบอกรุ่นพี่ที่รับผมไว้ รุ่นพี่ผมคนนั้นก็เดินเข้าไปติดเรื่อง และมันก็เป็นเรื่องจริง ๆ ครับ ผมก็ได้แต่คิดในใจว่าบุหรี่5 ซองเอง แม่งถึงก็ยกพวกตีกันเลยเหรอวะ และรุ่นพี่ผมคนนั้นก็บอกผมว่า ดีแล้วที่มึงมาบอกกู เรื่องแบบนี้อย่าให้เกิดขึ้นอีก เพราะมันเหมือนกับว่าเราโดนลบเหลี่ยม เราไม่รังแกใคร แต่ก็อย่าให้ใครมาเอาเปรียบเรา นี่คือคำพูดของพี่ผมคนนั้น ที่ชื่อว่าใหญ่จอมทอง นี่คือแค่ส่วนหนึ่งของโจรในโจร โจรที่ทำผิดมาจากข้างนอก แล้วมาเป็นโจรซ้ำซากอยู่ในคุกอีก เพราะถ้าคุณมัวแต่มานั่งซึมจุ๊บรับไม่ได้กับสิ่งที่เจอ กินไม่ได้นอนไม่หลับ มันก็ไม่ได้อะไร มีแต่ทำให้ร่างกายมันแย่ลง ตรอมใจไปก็เท่านั้น เพราะตัวเราเองเลือกที่จะเดินเข้าไป